มาสวัสดี รับเข้าเพิ่มอีกหนึ่งใบครับผม SHOEI เป็น Flip Up นะครับ ตัวนี้นะ อื้อหือหลุดมาเลย โอเค ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detail ครับ เป็น SHOEI จี ที Air ใช่เปล่า ใช่ใช่มีบลูทูธในตัว ตัวนี้น่าใช้มากนะครับสำหรับ SHOEI คุณดูนี่นะ คุณดู shelf เขาจะมีความดึกแบบนี้ SHOEI นะครับ จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเก็บเสียงครับ แล้วก็ shelf ครับ แต่ SHOEI นะครับ ปัญหาที่จะเจอกันบ่อยๆเลย อันนี้ขอพูดตรงๆนะครับ ไม่ได้อ้างอิงหรือว่าไปกล่าวว่าแบรนด์นะครับ ในเรื่องของ lifetime ของนวมครับ ก็จะมีอายุประมาณสัก สอง ปี สาม ปี สี่ ปีนะครับ เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ แต่ส่วนอื่นของ SHOEI โคตรดีดีมากนะครับ SHOEI อะไร เอ จี วี เนี่ยดีมากครับ โอเค อ่ะ มาเริ่มรื้อกันก่อนเลยดีกว่าครับผม
เดี๋ยวลองดู
ถ้าถอดมาก็เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม SHOEI Flip Up ครับ อืม เดิมเลยนะครับ ใบนี้เนี่ยเข้ามาทำโปรแกรม Full Detail นะครับ แต่ว่าพี่เขาเป็นสายลุยก็เลยมีการขยับปรับเปลี่ยนครับ ขอเป็นแค่ Detailing ครับ บท condition หมวกใบนี้ครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วหลังจากทำโปรแกรม Detailing แล้วมันคือการเตรียมผิวเพื่อจะ ceramic coat นั่นแหละ แต่ว่า <coughs> โอเค พี่อยากพอสบอกได้เลย ผมทำให้ได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับของลูกค้านะครับ เอ่อ คือเป็นงี้ อันนี้ครับผิวสัมผัสตอนนี้คือดีแล้วนะครับเซรามิกดีๆเนี่ยมันจะ keep condition ดีๆไว้ด้วยเซรามิก นะครับก็เซรามิกดีๆโทษนะครับโทษนะครับเซรามิกดีๆจะ keep condition อย่างเงี้ยไว้อยู่ในตามอายุเซรามิกนะครับก็คือเราจะมี recoat ให้ครับมีการ maintain หลังการขายให้ครับสองครั้งสี่ครั้ง ทุกหกเดือนหรือหนึ่งปีตามโปรแกรมที่ลูกค้าเลือกนะครับคำนวณดูดีๆบอกเลยคุ้มนะครับคุ้มและเซรามิกที่เราใช้คือเซรามิกระดับโลกครับนะครับเซรามิกที่เราใช้คือเป็นเซรามิกที่ นะครับได้รับมาตรฐานระดับโลกครับเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับเราไม่ซีซัวให้คุณแน่นอนเชื่อเราสินะครับเราก็เป็นหนึ่งในคนรักหมวกกันน็อกนะครับและรักหมวกกันน็อกและใช้นะครับด้วยเหมือนกันนะครับคือเราเริ่มจากการที่เราสะสมหมวกกันน็อกก่อนนะครับ ค้าขายเกี่ยวกับหมวกกันน็อกนะครับเรามี lifetime กับการค้าขายหมวกกันน็อกอยู่ประมาณเจ็ดปีนะครับเรา service ตรงนี้อีกประมาณห้าปีนะครับจริงๆงานพวกนี้เรา service หลังบ้านครับเรา service หลังบ้านของเราตอนระหว่างการขายอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงาน service ของเรามันจึง แน่นเพราะว่า เรา ต้องทำต้อง ทำทุกอย่างก่อนที่จะขายเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้หมวกกันน็อกดีๆนะครับเราเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรเกี่ยวกับหมวกกันน็อกมือสองเพราะฉะนั้นครับก็เราเองก็เช่นกันที่อยากทำให้คุณแบบนั้นเหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับอืม ขาวต้อง ขาวต้องต้องคลีนขนาดนี้นะครับน้ำเงินจะมี glitter ด้วยนะครับก็ ต้องเอาให้ glitter มันขึ้น glitter มีตรงนี้นะครับแต่ glitter เป็นคนละสีก็ตรงสีน้ำเงินนะจ๊ะ ดูดีๆนะจ๊ะ หมวกกันน็อกครับมีรายละเอียดครับโดยเฉพาะของเขาทุกๆใบนะครับเพราะฉะนั้นต้องอ่านก่อนนะครับที่จะลงงานนะครับก็ใบนี้ก็จบสวยๆครับ โอเคงานเจ้า SHOEI Flip Up ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ